สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็หมอเมย์นะคะ วันนี้เย็นวันอาทิตย์ที่เรากำลังหลายคนพักผ่อนเนาะ ก็มาฟังความรู้ในการดูแลตัวเองเพื่อการลดน้ำหนักที่ให้ได้ยั่งยืนเนี่ย เราต้องมีพฤติกรรมยังไงนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นหมอเมย์ก็ ขออนุญาตแชร์สไลด์ด้วยเลยเนาะ วันนี้หลายๆคนออนไลน์มาจากที่ไหนเนี่ย ก็ ส่งมา ในห้องแชทกันได้นะคะ ขออนุญาตเปิดสไลด์นะคะ สักครู่นะคะ สอบถาม MC เสียงภาพได้ยินชัดเจนนะคะ
ชัดเจนค่ะ
ก็จากหัวข้อนะคะ การปรับพฤติกรรมอย่างไรให้ได้ผลในการลดน้ำหนักอย่างยั่งยืน ก็มาแนะนำตัวผู้พูดนะคะ ก็ห่างหายจากหน้าจอซูมไปนานเนาะ ก็หมอเมย์เองค่ะ แพทย์หญิงเมธินีชัยชนะนะคะ ก็เป็นคุณหมอทั่วไป คุณหมอความงาม เป็นแพทย์ฝังเข็มนะคะ จบจากมหาลัยเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาของโปรแกรมน้ำหนัก bizfit นะคะ หมอเมย์เนี่ยก็มีลูกแล้ว1คนนะคะ ตอนนี้อายุ 43 ปีค่ะ ก็เชื่อได้เลยว่าสูตรของเราเนี่ยช่วยให้ได้ทั้งผอมสวยแล้วก็ชะลอวัยได้ด้วยเลยเนาะ มาดูกันว่าเราพูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้มีหลักการอะไรที่ว่า แตกต่างจากหลักการลดน้ำหนักทั่วๆไปก็คือหลักการสมดุลพลังงาน ถ้าเกิดว่าเรากินเข้าไปเท่าไหร่ เราใช้ไปเท่าไหร่ น้ำหนักเราก็จะเท่าเดิม ถ้าเรากินน้อยลง หรือว่าเรามีการใช้พลังงานที่มากขึ้น ก็จะส่งผลให้เราเนี่ยน้ำหนักลดใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเรากินมากขึ้น ใช้พลังงานน้อยมีเหตุให้ค่าพลังงานมันเหลือส่วนเกินก็จะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นตรงไปตรงมา หลายๆท่าน สามารถลดน้ำหนักได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดเนาะจะเข้าคอร์ส ที่เป็นโภชนาการเป็นการออกกำลังกายเป็นการควบคุมอาหาร มีบางท่านที่กลับมาอ้วน เนาะเรามาดูกันว่า สาเหตุมีอะไรได้บ้าง ที่พบได้เยอะมากก็คือเรามีพฤติกรรมหรือว่าเรามีการ ใช้วิธีลดน้ำหนักที่ผิดวิธีเนาะไม่ว่าจะเป็นการงดแป้ง หลายๆคนจะตัดแป้งไม่กินแป้งไม่กินข้าวหรือว่าจะงดอาหารอดอาหารหมู่ใดหมู่หนึ่งหรืออาจจะเป็นอดอาหารเย็นบางท่านอาจจะเป็นสายออกกำลังกายก็ไปโหมออกกำลังกายอย่างหนักหรือ ช่วงนี้ก็จะมี นวัตกรรมเรื่องเกี่ยวกับทางการแพทย์ในการช่วยลดความอยากอาหารลดฮอร์โมนหิวลดขนาดกระเพาะอาหารโดยการใช้ปากกาลดน้ำหนักพบว่าวิธีต่างๆเหล่านี้ ถ้าเกิดว่าเรากลับมาใช้ชีวิตปกติกินอาหารปกติกินครบ3มื้อหรือเราไม่ได้ออกกำลังกายหรือเราหยุดใช้ปากกาลดน้ำหนัก มีโอกาสที่น้ำหนักกลับขึ้นมาเท่าเดิมหรือว่าน้ำหนัก น้ำหนักเนี่ยอาจจะเพิ่มมากกว่าเดิมได้ด้วยนะคะ บางท่าน พอผ่านจากการลดน้ำหนักไปแล้วใช้ชีวิตปกติทานอาหารไม่ตรงเวลาหลายๆคนบอกเลยหนูก็กินไม่กี่มื้อเองนะคะกินแค่มื้อสองมื้อ นี่แหละค่ะ หลักการที่ว่าเราเนี่ยกินอาหารไม่ตรงเวลาร่างกายของเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราเนี่ย ไม่ค่อยมีอาหารกิน อาจจะกลัวว่าเราเนี่ยอยู่ในภาวะขาดอาหารก็เลยไปลดการเผาผลาญอาหารทำให้ เพิ่มการสะสมไขมันน้ำหนักเพิ่มขึ้น จากการที่ว่าทานไม่ตรงเวลาทานน้อยมื้อหรือแค่2มื้อต่อวันนะคะ หรือบางท่านก็เกิดอาจจะอยู่ในช่วงเทศกาลหรือว่ามี อะไรที่มันทำให้เราเนี่ยเกิดพฤติกรรมการกินที่ว่ากินเยอะขึ้นจัดหนักปาร์ตี้บ่อยเนาะหรืออาจจะเป็นเดินสายบุฟเฟ่มีเพื่อนชวนไปที่ทำงานพากันไปกินบุฟเฟ่ก็ทำให้เราเกิด สมดุลพลังงานส่วนเกินทำให้น้ำหนักขึ้นได้เนาะ บางท่านก็จะเป็นสายซีรีส์ติดโซเชียลอยู่หน้าจอทีวีดูทีวีทั้งวันบางทีก็จะมีของขบเคี้ยวหรือว่าทานอาหารเพลินโดยที่เราไม่ทราบว่าปริมาณอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันเกินความพอดีเกินจุดอิ่มของร่างกายเราไปแล้วด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของคนสมัยใหม่เราเนี่ยจึงเสริมสร้างให้เราเนี่ยมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเนาะไม่ว่าบางคนก็อาจจะแบบงานเยอะงานยุ่งกินไปทำงานไปอะไรอยู่ใกล้ๆก็คว้าหมดบางทีอาจจะเป็นอาหารที่ว่า ให้ค่าพลังงานที่สูงใช่ไหมคะอาจจะเป็นพวก แซนด์วิชหรือจะเป็นบางท่านก็จะกินเป็นพวก ผลไม้อบแห้งกินเป็นถั่วมันสะดวกดีตอนช่วงทำงานไม่ต้องหยุดพักงานแต่กลายเป็นว่าเราเนี่ยได้ค่าพลังงานส่วนเกินจากอาหารที่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะรับประทานเข้าไปนี่แหละค่ะ บางท่านไม่กินอาหารเช้า ไม่กินอาหารเช้าปุ๊บพอใกล้จะถึงเที่ยงรู้สึกว่าความหิวเยอะขึ้นพอถึงมื้อเที่ยงปุ๊บก็ต้องรีบทานปริมาณอาหารที่มันเยอะขึ้น และกลายเป็นโดมิโนไปจนถึง ช่วงมื้อเย็นคือตลอดทั้งวันอาจจะรู้สึกว่าทานอาหารเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าไม่อิ่มนะ เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้การขาดมื้อเช้าเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนเนี่ย ควบคุมน้ำหนักไม่ได้ อาการสิ่งที่เราพูดขึ้นมาตะเกียนเนาะก็คือ weight cycling หรือว่า yo-yo effect yo-yo dieting การที่ว่าเราเคยลดน้ำหนักได้แล้วน้ำหนักกลับมาเท่าเดิมหรือมากขึ้นกว่าเดิมมาดูข้อเสียของการที่ว่าเราเกิดไอตัวน้ำหนัก ลดได้แล้วก็กลับมาอ้วนอีกนะคะ พบว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันของร่างกายเนี่ยอาจจะเพิ่มมากขึ้นเพราะร่างกายเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าช่วงก่อนที่เราลดน้ำหนักเนี่ยเราขาดสารอาหารเราไม่รับสารอาหารที่เพียงพอขาดอาหารหมู่ใดหมู่หนึ่งร่างกายเกิดความรู้สึกว่าเราต้องเก็บสะสมค่าพลังงานและตัวไหนล่ะคะที่เป็นตัวที่ร่างกายมักจะสะสมก็คือตัวไขมันนั่นเองค่ะเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายจึงเพิ่มขึ้นและในขณะเดียวกันวิธีการลดน้ำหนักที่ไม่ถูกต้องก็จะทำให้ในระหว่างนั้นเนี่ยมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปซึ่งมวลกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะมีผลเกี่ยวกับ เรื่องการเผาผลาญอาหาร มวลกล้ามเนื้อลดลงการเผาผลาญอาหารก็ลดลงอีกต่างหาก อาการหิว คล้ายๆกับที่อธิบายในลักษณะที่ว่าทำไม ไม่ได้กินมื้อเช้าถึงควบคุมความอยากอาหารได้ยากคือร่างกายของเราเนี่ยเริ่มจะตอบสนองต่อพฤติกรรมของการอดอาหารการลดน้ำหนัก พอถึงจุดนั้นปุ๊บ ในขณะที่ว่าร่างกายไม่รับสารอาหารที่เพียงพอร่างกายก็จะกระตุ้นให้เราเนี่ยรับประทานอาหารมากขึ้น แล้วตัวฮอร์โมนแห่งความหิวความอิ่มก็ผิดปกติไปทำให้รู้สึกว่ากินเท่าไหร่ก็กินไม่อิ่มพฤติกรรมที่ว่าหิวบ่อยขึ้น กินอย่างต่อเนื่องหรืออาจจะมีสักของ binge eating ได้ และการที่ว่า เราอยู่ในภาวะที่ว่าเดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็ผอมก็ส่งเสริมทำให้เกิด ปัญหาทางสุขภาพจิตทางด้านอารมณ์อาจรู้สึกหงุดหงิดเครียดมากขึ้นและในลักษณะที่ว่าร่างกายมีการสะสมไขมันมากขึ้นนะคะจะเป็นช่วงไขมันในช่วงช่องท้องด้วยก็ตัวไขมันในช่องท้องเนี่ยจะเป็นตัวไขมันที่มีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆเราจะเป็นโรคไขมันพอกตับ ซึ่งไขมันพอกตับเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับได้โรคเบาหวานโรคหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้น เราควรจะปรับพฤติกรรมอย่างไรเพื่อให้ได้ผลการลดน้ำหนักที่ยั่งยืนเราก็ควรจะ เป็นการ มีพฤติกรรมที่ทำให้ระบบการเผาผลาญเราเนี่ยมันดีตลอดคงการเผาผลาญกระตุ้นการเผาผลาญให้เรากินเข้าไปแล้วมีการเผาผลาญตามที่มันควรจะเป็น แล้วตัวเราเองก็ควรจะกินเป็นดูแลตัวเองเป็นก็จะทำให้การลดน้ำหนักของเราได้ผลที่ยั่งยืนมาดูในรายละเอียดนะคะการมีพฤติกรรมการกินที่เหมาะสมก็ควรจะกินให้ตรงเวลากินให้ครบ3มื้อ หลักสำคัญคือการกินให้อิ่มเป็นมื้อๆซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จัก สิ่งนี้ก็คือการทำ IF นะก็คือ เหมือนที่คุณแต่ว่าจริงๆแล้วมันเหมือนที่คุณครู สรนคุณครู คุณครูสมัยประถมเราสอนได้เลยว่าให้เรากินอิ่มเป็นมื้อๆอย่ากินจุบกินจิบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกทานอาหาร ให้มันถูกต้องด้วยในมื้อนั้นๆนะคะการกินให้ถูกต้องก็ควรจะลดหวานมันเค็มรวมทั้งมีสัดส่วนที่ถูกต้องที่เหมาะสมกับวัยเพศและก็ลักษณะการทำงานของเราด้วยหรือว่าลักษณะ ในตัวเรานั้นๆเนาะเราป่วยอยู่เราท้องอยู่เราอยู่ในภาวะอะไรเนี่ยเราก็ควรจะทานอาหารให้เหมาะสมกับ สภาวะร่างกายของเรานั้นแล้วก็ทานอาหารให้ครบ5หมู่เพื่อให้ร่างกายได้ครบถ้วนทั้งสารอาหารที่ให้พลังงานแล้วก็สารอาหารที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกายและที่สำคัญก็คือน้ำตาลเนาะเราต้องหลีกเลี่ยงน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยเป็นทั้งสารที่ว่าทั้งอ้วนแล้วก็เป็นสารที่เร่งความแก่เราควรจะเลือก น้ำควรจะเลือกคาร์โบไฮเดรตที่ดีเลือกกินแป้งที่ดี ก็ไม่ใช่แค่กินแป้งที่ดีก็ต้องรวมไปทั้งไขมันดีโปรตีนที่ดีเนาะถ้าคาร์โบไฮเดรตที่ดีก็จะเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเป็นพวกที่ไม่ขัดสีถ้าน้ำตาลถ้าเราต้องบริโภคก็เป็นน้ำตาลกลุ่มที่ว่าไม่ได้ฟอกขาว ทานเป็นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือขนมปังโฮลวีต ก็จะเป็นกลุ่มแป้งที่ดีถ้าเป็นกลุ่มโปรตีนที่ดีก็จะเป็นโปรตีนไขมันต่ำกลุ่มเนื้อที่มีสีขาว ไขมันที่ดีก็อาจจะมาจากแหล่งของไขมันไม่อิ่มตัว ถ้าเกิดจะเป็นพวกถั่วพวกอะโวคาโดก็ต้องเลือกทานในปริมาณที่เหมาะสมด้วย แต่เราควรจะเลี่ยงอาหารแปรรูปเน้นอาหารที่มาจากธรรมชาติแล้วก็อาจจะเป็นอาหารที่ว่า อยู่ตามฤดูกาลแล้วก็อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆซึ่งเราจะหลีกเลี่ยงสารเจือปนและเราก็จะหลีกเลี่ยงการที่ว่าได้รับตัวสารเคมีกระตุ้นเนี่ย ไปได้มากด้วยและกลุ่มอาหารจังฟู้ดกลุ่มอาหารขยะซึ่งค่าไขมันสูงค่าพลังงานสูงโซเดียมสูง และ คุณค่าทางอาหารเนี่ยไม่ได้เพียงพอต่อการ ใช้ชีวิตของเราเนี่ยก็ควรจะเลี่ยงด้วยและที่สำคัญดื่มน้ำให้เพียงพอ ก็ประมาณ 2-3 ลิตรสำหรับคนใน คนปกติทั่วไปเนาะที่ไม่ได้อยู่ในภาวะขาดน้ำไตยังดีเราปัสสาวะออกดีเราสังเกตดูสีของปัสสาวะปัสสาวะใสหรือเปล่าเนาะถ้าปัสสาวะสีเข้มโดยที่เราไม่ได้ไปกินยาหรือว่าสารอาหารบางอย่างเนี่ยก็แสดงว่าเราเนี่ยมีภาวะเรื่องเกี่ยวกับการ ขาดน้ำต้องดื่มน้ำเพิ่มขึ้นค่อยๆจิบน้ำนะคะ และเราลองมา ฝึกการกินแบบ mindful eating ดูค่ะ mindful มีสติการกินแบบมีสติเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ว่าเราควรจะฝึกไว้ เนาะซึ่งการกินแบบ mindful eating เนี่ยก็จะมีทั้ง 1 เลือก สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่เรานั่งกินเนี่ยควรเป็นภาวะที่เงียบสงบเราก็จะได้มีสติตั้งใจในกับการกินใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเรามีสิ่งกระตุ้นก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไปหลงกับสิ่งกระตุ้นแล้วก็ ไม่ได้เลือกดูอาหารที่เราทานเนาะสิ่งกระตุ้นเหล่านั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่าเรา ไม่ควรจะไปกินหน้าจอทีวีไม่ควรจะดูมือถือไปด้วยไม่ว่าจะเป็นหน้าจอคอมหรือว่าการดู iPad ไปด้วยเนี่ย ทำให้ กินนานกว่าปกติ เวลาที่เรากินเนี่ยเราก็ควรจะกินอาหารเนี่ยไม่ควรจะเกิน 20-30 นาทีแต่บางท่านเนี่ยเพลินก็อาจจะเป็น 40 นาทีเป็นชั่วโมงกว่าราคาพลังงานหรือว่าอาหารที่ว่าทานเข้าไปเนี่ยก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะถ้ายิ่งเราไม่ได้กำหนดปริมาณอาหารที่เราทานในจานในแต่ละมื้ออีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ควรจะถ่ายมือถือ แล้วก็ควรจะปิดการแจ้งเตือนต่างๆด้วย อาจจะกินอยู่ แล้วอยู่ดีมีเสียงเตือนมา เราก็อยากจะรู้แล้วใครนะส่งหัวใจให้เราใครนะส่งข้อความมาให้เราใช่ไหมคะ ทีนี้ก็นี่ละตักข้าวเข้าปากไปไม่รู้ตัวเลยตักไปกี่คำตักอะไรบ้างเนาะ แล้วก็จะเป็นเรื่องการกินช้าๆกินช้าๆนี่คือ เป็นการที่เราใช้เวลาในการเคี้ยวอาหารให้ละเอียด ซึ่งก็จะเป็นการช่วยให้ระบบ การย่อยอาหารของเราเนี่ยทำงานน้อยลง และที่สำคัญทำให้กระเพาะอาหารของเรา รับรู้ถึงปริมาณอาหารที่เหมาะสม ถึงจุดอิ่ม พร้อมกับความรู้สึกที่ว่าเรารับรู้ไปได้ร่วมกัน แต่ถ้าเกิดเราทานไวก็เคี้ยวไม่ละเอียด แล้วกระเพาะอาหารของเราหรือว่าจุดอิ่มของเราอาจจะถึงไปแล้วค่ะ แต่ว่าเรายังทานเข้าไปอยู่ เอ้าพอถึงจุดหนึ่งเลยจุดอิ่มไปเป็นจุดจุกจุดที่แบบว่า ได้ค่าพลังงานเกินความพอดีอยู่ดี อาหารแต่ละ คำแล้วก็ละเมียดกับรสชาติ ดูว่า ให้ ความสุนทรีกับการกินก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นแบบ mindful eating นะคะ การวางช้อนส้อมระหว่างที่เคี้ยวข้าวก็จะช่วยให้กินช้าลง เพราะฉะนั้นเนี่ยการกินเนี่ยแบบ mindful ก็คือให้เรามีสติรู้ว่าเราอะ ควรจะกินแบบพอดี เคี้ยวอาหารให้ละเอียดแต่พอดี แล้วก็จะทำให้เราได้รับสารอาหารปริมาณที่พอดี และร่างกายของเรา ไม่ต้องไปทำงานหนักในการที่ว่าจะไปย่อยหรือว่าไป ทำการ นี่แหละในการย่อยแล้วรวมถึงเรื่องการขับถ่ายอะไรต่างๆก็จะดีขึ้นไปด้วยนะคะ หัวข้อถัดไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมเป็นไลฟ์สไตล์ของเรา เราก็ต้องมีไลฟ์สไตล์ที่ healthy ไลฟ์สไตล์ที่เหมาะกับการควบคุมน้ำหนักเนาะใช้ชีวิตให้เหมาะสม ก็ควรจะเพิ่มกิจกรรมทางกายเราก็ ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆว่าการที่หลายๆคนน้ำหนักขึ้นเป็นเพราะว่าอยู่นิ่งๆมากกว่าเดิม ตัวหมอเมย์เลยสาเหตุที่น้ำหนักขึ้นเนี่ยก็คือย้ายจากการทำงานในโรงพยาบาลรัฐบาลที่คนไข้เยอะมาอยู่ในคลินิกเอกชนคนไข้ลดลงหลังจากนั้นก็หนักเนื้อหนักตัวน้ำหนักขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในชีวิตประจำวันของเราในการนั่งโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยก็สามารถมีกิจกรรมได้พยายามลุกไป ทำนู่นทำนี่ หรือว่ามีการขยับตัวระหว่างที่เรานั่งอยู่ในโต๊ะเนาะพวก มนุษย์ออฟฟิศทั้งหลายนะคะส่วนคนที่มีเวลาออกกำลังกายก็ควรจะมีการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับเพศและวัยแล้วก็เวลาของเรา ถ้าเกิดว่าเป็นคุณแม่หลังคลอดโอ้แทบจะไม่มีเวลาเลยค่ะคุณหมอ เลี้ยงลูกดูลูกเอาลูกนอนหลังจากนั้นก็ต้องมาเคลียร์ที่บ้านอีก ก็ถือว่าเรายังมีกิจกรรมทางกายอยู่ แต่เราก็อาจจะหาเวลาสั้นๆที่เราพอจะนึกได้แล้วก็ออกกำลังกายก็เรียกว่าเป็น micro exercise แล้วก็ทำได้บ่อยๆก็อาจจะเป็นการ อาจจะแบบกระโดดตบสั้นๆการยกเวทแบบสักแป๊บๆให้มันแทรกไปอยู่ในกิจกรรมในชีวิตของเรา ที่พอที่เราคิดได้ปุ๊บก็ทำเนี่ยเวลาสั้นๆแต่ทำมันมาสม่ำเสมอ สำหรับการนอนเองก็สำคัญนะคะ ช่วงที่ว่าเรานอนเนี่ยก็จะมีการ จัดสรรอะไรต่างๆ ในอวัยวะของร่างกาย การย่อยอาหารลดลงสมองก็จะเคลียร์ขยะในสมอง ก็จะมีการหลั่งสารฮอร์โมนต่างๆโดยเฉพาะฮอร์โมน growth hormone ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเป็นหนุ่มเป็นสาว ฮอร์โมนนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีการสร้างกล้ามเนื้อมากขึ้น ทำให้การเผาผลาญอาหารของเรา ทำให้ ระบบต่างๆของร่างกายของเราเนี่ย ดีขึ้นถ้าเกิดว่าเรา นอนไม่พอนอนดึกหรือว่าก่อนหน้านั้นมีการกินมื้อดึก มื้อดึกพอเรานอนหลับปุ๊บร่างกายย่อยอาหารไม่ได้ ตอนตื่นมาตอนเช้าก็รู้สึกว่ายังไม่อยากจะรับประทานอาหาร ก็เลยข้ามมื้อเช้า ก็จะเข้าสู่วงจร แห่งความหิวก็ตลอดทั้งวันก็คือพอใกล้เที่ยงก็เริ่มอยากจะกินละกินก็กินเยอะแล้วก็รู้สึกหิวไปทั้งวัน สำหรับการนอนที่มีคุณภาพก็คือ ช่วงระยะเวลาในการนอนของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะไม่เท่ากันบางทีบางคนนอน5ชั่วโมงรู้สึกพอละบางคนนอน6ชั่วโมงพอละ บางคนก็รู้สึกว่าต้องอย่างน้อย8 ถึง 10ชั่วโมงต่อวันแต่ถ้าเกิดว่าเรานอน10ชั่วโมงแต่ไปนอนในช่วงเวลาที่ว่าตี 2ตี 3ตื่นขึ้นมาอีกที10โมง11โมงอันนี้ก็ถือว่าเป็นการนอนที่ไม่มีคุณภาพเนาะ เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆเข้านอนก่อน5ทุ่มเที่ยงคืนซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ว่า growth hormone หลั่ง แล้วก็อยากจะให้มีการจัดการกับความเครียดเราอาจจะไม่ต้องมาโฟกัสเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมน้ำหนักอะไรมากมายเราอาจจะหากิจกรรมอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับการกินอาหาร ไปเดินเล่นไปออกกำลังกายไปพบกับเพื่อนอยู่ในสังคมดีๆคนที่ว่ารักสุขภาพก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพมีพฤติกรรมในการที่จะควบคุมดูแลน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้หัวข้อของโมเมเนี่ยก็ จบลงแล้วนะคะ